แท้จริงเขาคือสายเลือดของหลวงณรงค์ เมื่อครั้งศึกสงครามเกิดขึ้น
ชีวิตคืนคม พระพรหมลิขิต มาเป็นชีวิต สังวร เมื่อยามจะนั่ง เมื่อยามจะนอน ขาดคนสั่งสอน ส่งเสริม ทุกวันรอดตายเพราะได้หลวงตา ท่านเก็บ ผมมา เชื่อไหม พ่อแม่ของข้า ไม่รู้ว่าเป็นใคร สังวรโชคร้ายตั้งแต่เริ่ม แล้วจะมีใคร ที่ไหนลำดับ ให้ผม นั้นทราบ ความเดิม
เป็นเด็กเด็กวัดก็ดีไปอย่าง ไม่ต้องซื้ออะไรกิน เรามาเล่าเรียน เสียอยู่ในวัดนะ มาฝึกหัด วิชาการนะ
รุ่นนี้ยังฝึกหัดอีกนะ
อ่า เอ๊ะรุ่นนี้ยังเรียนไม่จบ
อ่ะลองก่อนเดี๋ยวคุยกัน
ว่าท่าน
เชิญนั่งครับ
อาจารย์ตอกย้ำ อาจารย์ท่านเกียรติ อาจารย์ท่านโกรธ พ่อกูเอาโบสถ์ไปจำนำ เสียเกียรติแกก็โกรธแกก็ไม่รู้ไม่อยาก
กูถึงว่า
แม่เขา แกด่าทุกวันนะทุกวันจะไม่มีมือ
มึงนี่ลำบากลำบากทั้งชีวิตแม้แต่โบสถ์หลวงพ่อมึงยังเอาไปจำนำ
ตอน
น้ำท่วมปีนี้เขาท่วมกันตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ภาคเหนือไล่มาตั้งแต่สุโขทัย
ใช่
ท่วมนครสวรรค์ผ่านพิจิตรเข้ามา
ใช่
มึงอยู่สมุทรปราการมึงท่วมก่อนใครเลยเนี่ยเพราะว่ามึงเนี่ย คิดไม่ดีต่อพระพุทธศาสนา
เขาเรียกว่าน้ำท่วมเป็นของธรรมดาท่วมทุกปีที่บ้านน่ะนะเป็นของธรรมดาตอนเนี้ยบ้านน้ำท่วมดีนะ
เถิบมาใกล้ๆ นี่ยังไงวะ
อ้าวหาป่าง่าย เวลาเวลาอยากจะกินนี่นะมาเบ็ดตกข้างเตียงเลย
ชีวิตมึงไงช่างเหมาะสมกับมึงจริงๆไอ้สังเวช
ไอโซ
ฉันสังวรมีเพื่อนรุ่นพ่อคนหนึ่งชื่อว่าสังเวชประวัติมันเดี๋ยวจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
ชื่อ สัง โอ้ เอ้ยอย่าพูดดิพูดไม่น่าเกลียดนะ
เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพื่อนผมหรอกผมมาเป็นเด็กวัด
น่าเกลียดนะ น่าเกลียดนะ เดี๋ยวพูดได้
มันเนี่ยบวชรุ่นราวคราวเดียวกับเจ้าอาวาส
เฮ้ยอย่าพูดดิ
มันก็หวังว่าสักวันหนึ่งถ้าเกิดเจ้าอาวาสเป็นอะไรตายลงไปเนี่ยมันคงจะได้เป็นเจ้าอาวาสองค์ต่อไปตอนนี้เจ้าอาวาสอายุเจ็ดสิบกว่า
เฮ้ย อย่าพูดดิ
ยังไม่ไอสักแอะเลย ไอ้สังเวชมันทนไม่ไหวก็เลยต้องลาสิกขาบทออกมาก็ไปไหนไม่พ้น
เป็นเป็นของธรรมดานะ
ก็ ก็มึงดันลาสิกขาบทศึกมาตอนอายุปูนนี้มึงจะไปไหนได้มึงก็ต้องเกาะวัดกินตอนนี้จากที่เคยบวชก็เลยมาเป็นมัคคทายักษ์
ตอนนี้นะจะบอกข่าวดีให้
ข่าวดีอะไรวะ
อาจารย์เริ่มไอแล้ว
เริ่มไอแล้วเหรอ
กูก็จะเริ่มจะจะเริ่มบวชบวชอีกแล้ว
นี่ไอ้สังเวชกูมีเรื่องที่กูอยากจะถามกับมึงสักเรื่องหนึ่ง
ถามอะไรวะ ไม่ถามเลย
ตั้งแต่ ตั้งแต่มึงเห็นกูมาตั้งแต่กูเด็กๆเนี่ยกูไม่มีพ่อกูไม่มีแม่กูมีสิ่งเดียวที่มีค่าติดตัวมาก็คือผ้าแดงที่ผูกไว้ที่ข้อมือ
โอ้โห
เป็นสิ่งที่หลวงตาบอกเอาไว้ว่าวันที่หลวงตาเก็บฉันได้ท่านก็เห็นผ้าแดงผืนนี้ติดอยู่ที่ข้อมือจึงทำให้ฉันไม่กล้าแกะมันออก
ไอ้ผ้าแดงคงจะมีความหมายนี่แหละไอ้ผ้าแดงเนี่ยจะนำพาเองไปพบพ่อพบแม่ก็ได้เว้ยมึงเชื่อหรือเปล่า
เอาอย่างนี้ดีกว่า คนเราถ้าขืนย่ำอยู่กับที่
เออ
อนาคตก็คงจะหามีไม่เพราะฉะนั้นวันนี้ข้าสังวรจะขอเสี่ยงดวงออกจากวัดเพื่อไปหางานทำ
มึงคิดดีแล้วเหรอออกจากวัดมันจะแย่นะ ตอนนี้หน้าฝนด้วย
เวลาเดินบิณฑบาตเนี่ยสาวๆมาใส่บาตรเนี่ยเขามองว่าเราเป็นผู้ใหญ่วัดมึงไม่อายเขาบ้างหรือไง
เฮ้ยมึงผู้ใหญ่วัดนะมึงกูไอ้แก่วัดเลย
ตกลงมึงจะไปกับกูหรือเปล่า
นี่แล้วใครจะดูแลอาจารย์
เออนั่นสิอาจารย์ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายด้วย
อาจารย์แกเริ่มในเจอไอ้แต่กูกำลังจะจองเป็นเจ้าวาดอยู่
เอาเป็นว่ามึงอยู่วัดดูแลอาจารย์เพราะถ้ามึงไปกับกูเนี่ยจะเป็นภาระกูต้องเอาผีไปเผาอีก
เออ อืมผีเลยแหมแกนี่ไม่ต้องห่วงละแกได้เผาฉันแน่ นะเออไม่ต้องห่วงหรอกเออ
อันนี้ในในเรื่องหรือเรื่องจริง
เฮ้ยเรื่องจริงดิ
เรื่องจริง
เรื่องจริงไม่เผาแน่
ตกลงจองชุดสีนี้ไว้ใช่ไหม
ฮะ เฮ้ยสีเนี่ย
ได้การได้งานทำจะรีบกลับมาจะเสี่ยงเข้าวังหลวงไปสมัครเป็นทหาร
ดั้งเดิม ไปเถอะฉันดูแลอาจารย์เองขอให้แกโชคดีแล้วกันมีเงินน้ำมันมีเงินมีทองหรือเปล่า
ไม่ใช่สมอง เงินทองจะหาได้ที่ไหน
อ้าวมันต้องมีเงินได้เดินทางเว้ย
ก็แต่หลวงตาคนจะนินทาคอละหาเราได้
เออ
วันนี้เป็นไงเป็นกัน
ทำไมทำไม
วันนี้เป็นไงเป็นกันจะออกหางาน เพราะต้องการสบาย
มันก็ต้องเสี่ยงโชค
อย่าลืมนะฝากหลวงตาด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงจ้าดูแลเอง
รีบกลับมา
แกมีอะไรแกได้งานทำให้แกรีบกลับมานะ
เสียงเข้าวังหลวง เพื่อดวงฉันจะสดใส หากได้ทำงานเป็นนายทหารอนาคตอันไกล
อ่าโชคดี
ไม่เคยลืมถิ่นกำเนิดสังวรนั้นเกิด มาเป็นคนไทยเจอกัน
เออแล้วอย่าลืมกลับมาที่วัดบ้างอะ